บรรยากาศ วัดทุ่งพระ นู่นต้นไม้สูงสูงใหญ่ๆทำกุฏิ สบายสบาย ในบ่อน้ำ วันนี้เป็นเด็กวัดนะ ศาลา ไปดูกัน <coughs> ตรงนี้ ศาลานี้เรามาติดตั้ง กล้องวงจรปิดนะอยู่ไหม เอ้ายังอยู่ ไฟยังติดอยู่ไหมไม่รู้ วันนี้เราจะไปหาหมอดูกัน ด้วย มาสด้า B2005 คันนี้ นี่ เปิดประตูรอรับเราละ <coughs> เนี่ย 6744นี่ กระบะซิ่ง ทำไม มีอาวุธด้วยเนี่ย ไปกัน เสียงเหยียบอย่างมันเลยครับ